こんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนซี
เพื่อนจี
วันนี้นะคะเราจะมา react วง PRETZELLE
ใช่
เป็นเพลงใหม่ของเขาที่เพิ่งออกมานะ ชื่อ Baby Boy นะคะ
อือหือ แค่ปกก็รู้แล้วว่าปัง
ทุกคนแบบว่าดูแบบเลิศ
ใช
สว่ยค่ะ ไปค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เริ่ม หุยสวยจัง
ใช่ไหม อุ๊ย
ทำยังไงให้ผมดูยังมีน้ำหนักอ่ะ
อุ๊ย สวย คนนี้น่ารัก ชื่ออะไรนะ
อืม
เมื่อกี้เขียนในป้ายไอซ์
มีไอซ์ มีอิน
เนี่ยคนเนี้ยไอซ์
มีอะไรนะ อุ่มอิ่มปะ
ใช่ใช่ แล้วก็มี อิน
อินไอซ์อุ่มอิ่ม แล้วใครอีกคนนึง
เกรซ
อืม
น่ารัก
อืม อุ้ยดึงดูดสายตามากคนเนี้ย
ใช่
ชื่ออะไรนะ เกรซปะคนนี้
คนนี้
ชื่อว่า
อิน
อินส์สวย ใช่คนนี้ก็สวย
อุ้ย
อุ้ยคือเพลงดูแบบ
เพลงดูน่ารัก
เขาเรียกว่า ดูคิ้วๆแต่ท่าเต้นโอ้
ใช่ไหม แซ่บมาก แต่ซีนเนี้ยน่ารัก
อืม อืม
โอ้ย
เบาได้ก็เบา
เฮ้ย
อื
น่ารัก
ม
อุ้ยคนนี้สวยจัง
น่ารัก
อุ้ย
สวยจัง
ปังเนาะ
อืม
อุ้ยคนนี้สวย น่ารัก
อืม
โอ้ย
อืมหวาน
ใช่ไหมน่ารักทุกคนเลย
อ้าว <laughs> สี MV สวยจัง
อืมสีนี้สวย เหมือน contrast กันมากเลยระหว่างแบบอันแรกกับอันเนี้ย
อืม
เนี่ยเห็นปะมันแบบว่าคนละแนวเลยอะ
อืม ชอบท่อนเนี้ย
ถ้าเต้นมีความแข็งแรง
โอ้ยห้าจบหนึ่ง
อุ้ย ปังมากสวยทุกคนเลยนะ
อืมแต่ชอบความหมายเพลงอ่ะ ความหมายเพลงแซ่บนัว
<laughs> ใช่ไหม
เอาแหละเพลงดีๆที่ควรฟังฟังความหมายอีกรอบได้ปะอ่ะเราเรียกถูกไหมสรุปคนนั้นชื่ออินส์เนาะ ใช่ไหมผมสีน้ำเงินอะ
ใช่ ไงอิมมีอุ่มอิ่มไอ
ไอซ์
เกรซ
เกตผมทองเหรออืม
ใช่ คนนี้อิน
อินอืมอิน
ดีนะมีป้ายชื่อให้เราด้วย
อืม ความหมาย อินเสียงเพราะด้วยอ่ะ
อืม
อืม <laughs> ชอบเนี้ย เบาได้ก็เบา คนผมทองก็น่ารักชื่ออะไรนะ
อ่า <laughs> เกรซปะ
เออใช่เกรซน่ารัก ช็อตเนี้ยเหมือนเคยดูหนังเรื่อง Mean Girl ปะ
อืม
เหมือนมากเลยอ่ะ
หนอมาโรงพยาบาลเป็นไข้ใจเหรอ
<laughs> มาลองว่าแต่ว่าชุดนี่ ได้อยู่นะ
นางฟ้าไง
อื ม ชอบท่าจบมาก
<laughs> มีความปัง
อืมท่าจบแบบสิบสิบสิบ
เอาไว้เอาไปเลย เป็นเพลงที่น่ารักมาก
ใช่
แล้วก็คนร้องก็น่ารัก
ถูก
น่ารักจริงด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้
ให้ช่องของเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> วันนี้ก็
<laughs> วันนี้ก็บ๊ายบาย